สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณปรารถนาความมั่งคั่ง หรือการได้รับเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินจำนวนเล็กจำนวนใหญ่ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือว่าการที่คุณนั้นเช็คสภาพตัวเองก่อน ไม่ว่าจะเป็นการคิดรู้สึกและลงมือทำ และจะนำสามเทคนิคนะคะ ที่คุณจะต้องเช็คก่อนว่าอะไรกันที่ทำให้เรานั้นกลายเป็นคนมั่งคั่ง และดึงดูดความสุข ความมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างแท้จริง สิ่งหนึ่งที่เตือนได้เรียนรู้กับตัวเองและศึกษาจากประวัติของคนสำเร็จ และเรียนรู้จึงทำให้ตัวเองได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่คนสำเร็จมีเหมือนกันนอกจากความมุ่งมั่น ความมีวินัย การกล้าตัดสินใจแล้ว เราต้องเช็คสามสิ่งนี้ คุณเคยได้ยินคำกล่าวเหล่านี้หรือเปล่าคะ หากคุณมองไม่เห็นเงินล้านในจินตนาการของคุณ คุณจะไม่มีวันเห็นมันในบัญชีของคุณนโปเลียนฮิลได้กล่าวไว้อย่างนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าข้อแรกที่เดนจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องของการจินตนาการค่ะ คุณเคยได้ยินว่าการจินตนาการนั้นมันเกิดขึ้นในหัวของเรา และมันก็จะสามารถเกิดขึ้นจริงโลกที่เรามองเห็น การจินตนาการหลายคนนั้นใช้ไม่ได้และมองไม่เห็น เพราะสิ่งที่เรานั้นตั้งตรรกะไว้กับตัวเองว่ามันต้องเกิดขึ้นจริงก่อน มันถึงจะมีความรู้สึก ต้องให้ได้รับเงินล้านก่อน ต้องให้ได้รับรถคันนั้นก่อน ให้มีบ้านหลังนั้น ให้คนนั้นรักฉัน ให้คนนี้เป็นแบบนี้ ฉันถึงจะมีความสุข เคยได้ยินคำกล่าวเหล่านี้ หรือมีความคิดเหล่านี้ในหัวบ้างไหมคะ แน่นอนค่ะว่าเตือนก็เคยเป็นคนหนึ่งซึ่งรอให้มันเกิดขึ้นจริงก่อน ค่อยจะรู้สึก แต่เตือนได้เรียนรู้แล้วว่าจินตนาการนั้นมันสำคัญกว่าความเป็นจริงซะอีก เพราะถ้าคุณไม่สามารถสร้างจินตนาการให้เกิดขึ้นในหัว มันก็จะไม่เกิดขึ้นในโลกของความเป็นจริงของคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณสามารถคิดเห็นเป็นอะไรก็ได้ ตามที่ใจคุณปรารถนา จากนั้นนะคะ สิ่งที่มันทำให้เรานั้นไม่สามารถได้รับเลย นั่นก็คือการที่เรานั้นยังยึดติดอยู่กับ comfort zone ค่ะ comfort zone ของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน แต่ละคนมีงาน แต่ละคนมีสิ่งที่ตัวเองยึดติดไว้ อีโก้ต่างๆที่เรามีอยู่นั้น มันไม่สามารถทำให้เรามีในสิ่งที่เรามีได้ เพราะเรายังยึดติดอยู่กับ comfort zone ของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะได้รับเงินหรือความสุขความมั่งคั่ง ตามเท่าที่ใจของคุณปรารถนา คุณจะต้องเช็ค comfort zone หรือทำลาย comfort zone ของตัวเองออกมาให้ได้ โดยการสร้างสิ่งที่เรียกว่าความสุขความมั่งคั่งตามที่ใจคุณต้องการ และสุดท้ายค่ะ สิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับก็คือการลงมือทำค่ะ การลงมือทำจะเป็นสิ่งที่ที่บอกเราว่าเราได้รับแบบรวดเร็วมากขึ้นเท่าไหร่ การลงมือทำในโลกภายในและโลกภายนอกมันต้องสอดคล้องกับเป้าหมายของเรา ถ้าวันนี้เรามัวแต่จินตนาการ เราไม่ลงมือทำเราไม่ action สิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้น สาม สิ่งที่คุณควรเช็คก่อนที่คุณจะอยากได้รับความมั่งคั่ง เงินหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการ อย่างแรกเลย คุณมีจินตนาการหรือเปล่า อย่างที่สอง คุณได้ก้าวออกจาก comfort zone ของคุณหรือเปล่า และอย่างที่สาม คุณได้ลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้มันเข้าใกล้เป้าหมายหรือเปล่า อย่าลืมนะคะว่าการใช้คำถามที่ถูกต้อง มันจะนำทางของเราไปให้ได้ทุกทิศทุกทางที่เราต้องการ ถ้าเราตั้งคำถามที่ผิด เราก็จะเดินทางไปไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเราตั้งคำถามที่ถูกต้อง แน่นอนค่ะว่าการลงมือทำของเราก็จะถูกต้องตาม แล้วการจินตนาการเราสามารถใช้เครื่องมือหรือตัวช่วยอะไรได้บ้าง นอกจากภาพในอินเทอร์เน็ต สิ่งที่คุณต้องการ คุณสามารถจินตนาการไปได้เลย แต่ key สำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าเราจะใส่ความรู้สึกไปได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าใครที่สามารถใส่อารมณ์ความรู้สึกได้มาก สิ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าใครแค่คิดแล้วแอบมีความกลัว คุณก็แค่ฝึกทำซ้ำเพิ่มเข้าไปอีก เพราะการทำซ้ำมันจะช่วยลดความกลัว และสร้างความมั่นใจให้กับคุณได้ หลายคนไม่กล้าคิดไม่กล้าฝัน เมื่อก่อนนั้นเตือนยังไม่เคยได้ยินคำนี้ แต่วันนี้เตือนเข้าใจและกระจ่างแจ้งว่าจินตนาการนั้นมันสำคัญมาก เมื่อไหร่ที่เราสามารถสร้างมันขึ้นในหัวได้ เราก็สามารถมีมันได้ อะไรที่เรามองเห็น เราสามารถมีและเป็นมันได้ เพียงแค่เราต้องปรับคลื่นอารมณ์ความรู้สึกการลงมือทำของเรา ให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายเหล่านั้นนะคะสำหรับวันนี้เตือนก็ฝากเคล็ดลับที่มันสำคัญไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราเจอกันในเคล็ดลับถัดไปเตือนเชื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับวันนี้ใครชอบก็กดติดตามได้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ